ภาวนาไม่ใช่แค่ในที่เงียบแต่ในใจที่เงียบ ภาวนาไม่ใช่เพียงการนั่งหลับตาอยู่ในสถานที่สงบเงียบปราศจากเสียงผู้คน ปราศจากการรบกวนจากภายนอกเท่านั้นแท้จริงแล้ว ภาวนาเป็นการทำใจให้ตั้งมั่น เป็นการฝึกใจให้เห็นตามความจริงไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม แม้จะอยู่ท่ามกลางเสียงอึกทึกครึกโครมใจที่ฝึกดีแล้ว ย่อมสามารถสงบเย็นและรู้เท่าทันได้เสมอ คนจำนวนมากเข้าใจว่าการภาวนาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราได้ไปอยู่ในวัด อยู่ในป่าหรือสถานที่เงียบสงบเท่านั้นจึงจะเรียกว่าการปฏิบัติธรรม แต่แท้จริงแล้วสถานที่มีผลเพียงเล็กน้อยเท่านั้นสิ่งสำคัญอยู่ที่ใจใจที่ไม่ฟุ้งซ่าน ใจที่ไม่ถูกอารมณ์ดึงไปใจที่ไม่หลงไปกับความคิดความรู้สึกต่างหากที่คือที่ภาวนาแท้จริง ภาวนาคือการฝึกใจให้รู้เท่าทัน ภาวนาในทางธรรมหมายถึงการเจริญปัญญา คือการรู้เห็นสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็นไม่ใช่ตามที่ใจอยากให้เป็น เป็นการเจริญสติเจริญสมาธิและเจริญปัญญาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะกำลังนั่งเดินยืนหรือนอนไม่ว่าจะทำงาน หรือแม้แต่ในช่วงเวลาที่ชีวิตสับสนวุ่นวาย ใจที่มีการภาวนาอยู่ย่อมไม่หลงตามไปกับเหตุการณ์เหล่านั้น ใจที่เงียบไม่ใช่ใจที่ไม่มีเสียงความคิดแต่เป็นใจที่ไม่ถูกรบกวนจากมัน หลายคนพยายามภาวนาเพื่อให้ไม่มีความคิดเกิดขึ้น พยายามจะทำให้ใจว่าง หรือเงียบด้วยการกดข่ม แต่ธรรมชาติของใจไม่ใช่แบบนั้นใจที่เงียบไม่ได้แปลว่าไม่มีความคิดเกิดขึ้นเลย แต่อยู่ที่ว่าเมื่อความคิดเกิดขึ้นใจเรารู้เท่าทันความคิดนั้น และไม่ไหลตามไปใจที่รู้เท่าทันไม่ยึดมั่นถือมั่นในความคิดนั้นย่อมไม่ถูกรบกวน ใจที่ฝึกดีแล้ว แม้จะอยู่ในตลาดอยู่ท่ามกลางเสียงจอแจ แต่สามารถมีความสงบได้ เพราะรู้ว่าเสียงเหล่านั้นเป็นเพียงสิ่งที่มากระทบหู แล้วดับไปความคิดที่ฟุ้งขึ้นมาก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้น แล้วดับไปใจจึงไม่ตกเป็นทาสของสิ่งใดเลย ภาวนาในชีวิตประจำวันคือการมีสติในทุกขณะ การภาวนาไม่ได้หมายถึงเฉพาะการนั่งสมาธิแต่รวม ถึงการมีสติรู้ตัวในชีวิตประจำวัน การล้างจานอย่างรู้ตัวการเดินอย่างรู้เท้า แตะพื้นการพูดอย่างรู้ว่ากำลังพูด การฟังโดยรู้ว่ากำลังฟังทั้งหมดนี้คือการภาวนา สิ่งสำคัญที่สุดคือความต่อเนื่องของการรู้สึกตัวไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด ถ้าใจยังสามารถรู้ตัวรู้ความเคลื่อนไหวของร่างกายรู้ความไหวของอารมณ์ รู้การเกิดขึ้นของความคิดนั่นคือกำลังของการภาวนา ที่สงบที่สุดคือใจที่ไม่ดิ้นรน แม้จะอยู่ในที่เงียบที่สุดหากใจยังดิ้นรนคิดฟุ้งซ่านกังวลปรุงแต่ง ก็ยังไม่มีการภาวนาอย่างแท้จริงแต่ในทางตรงกันข้าม แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่มีเสียงรบกวนความเคลื่อนไหวความเร่งรีบ แต่หากใจสามารถอยู่กับปัจจุบันไม่หลงตามไม่ผลักไส ไม่ยึดมั่นถือมั่นย่อมมีความสงบในใจ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าภาวนาไม่ได้เกิดจากที่แต่อยู่ที่ใจที่รู้ตัวตลอด ข้อสังเกตง่ายๆว่าใจเราเงียบหรือยัง เมื่อมีสิ่งมากระทบเช่นคำพูดแรงๆจากผู้อื่นใจยังสงบไม่โกรธไม่สะท้อนตอบกลับทันที เมื่อความคิดฟุ้งขึ้นมาใจไม่ตกใจไม่ตื่นไม่ดิ้นรนแต่ดูมันด้วยความเข้าใจ เมื่ออยู่กับปัจจุบันได้โดยไม่หลงไปอยู่กับอดีต หรืออนาคตนานเกินควร เมื่อทำสิ่งใดใจอยู่กับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ไม่กระจัดกระจาย ภาวนาไม่ใช่แค่ในที่เงียบแต่ในใจที่เงียบต่างหาก เพราะถ้าใจเงียบแล้วแม้โลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน ใจนั้นก็จะไม่ถูกกลืนไปกับความวุ่นวายเหล่านั้น ตรงกันข้าม ถ้าใจยังฟุ้งอยู่แม้จะอยู่ในป่าเขาเงียบสงัดก็ยังไม่มีธรรม การภาวนาแท้จริงจึงเริ่มที่ใจเสมออยู่ที่การหันกลับมาดูจิตดูอารมณ์ ดูความคิดของตนเองอย่างรู้เท่าทัน ไม่ไปตัด ไม่ไปต้าน ไม่ไปปรุงแต่ง และไม่ไปเป็นของสิ่งเหล่านั้น เมื่อรู้ทันเช่นนี้ใจก็จะสงบในท่ามกลางความไม่สงบ และนั่นคือภาวนาแท้ที่เกิดขึ้นตรงนี้เดี๋ยวนี้ทุกขณะที่ใจเงียบ ใจที่เงียบไม่ได้เงียบด้วยการหลีกหนีแต่เงียบด้วยการเข้าใจ มีผู้คนจำนวนมากพยายามค้นหาความสงบ ด้วยการเดินทางไปยังที่ที่ไกลผู้คน หลีกหนีจากเสียงจอแจหลีกหนีจากความวุ่นวายในเมืองใหญ่ไปหาธรรมชาติ ไปหาป่าเขาไปหาวัดวาอารามที่เงียบสงบเพื่อหวังจะให้ใจได้พัก และได้ภาวนาอย่างแท้จริง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ช่วยได้ระดับหนึ่ง เพราะสิ่งแวดล้อมมีผลต่อจิตใจแต่ในที่สุดแล้ว แม้จะอยู่ในถ้ำสงัดที่สุด หากใจยังมีการหนียังมีการดิ้นยังมีการปรุงแต่งก็ยังไม่เงียบอยู่ดี ดังนั้นธรรมที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องเดินทางไปหาภายนอก แต่คือการหันกลับมาดูภายในถามใจตนเองว่า เราเงียบจริงหรือยัง และความเงียบนั้นไม่ได้หมายถึงการหยุดคิดแต่หมายถึงการไม่ยึดถือในความคิดต่างหาก ความคิดย่อมเกิดขึ้นได้เป็นธรรมดาเหมือนเมฆลอยผ่านท้องฟ้า แต่ฟ้ายังเป็นฟ้าไม่ได้เปลี่ยนไปตามเมฆฉันใดใจก็เช่นกันใจแท้ที่เงียบ คือใจที่รู้ความคิดโดยไม่ไหลไปกับมันไม่ยึดว่าความคิดดีคือของเรา ไม่ผลักว่าความคิดไม่ดีเป็นของไม่ควรมี ใจที่เงียบจึงเป็นใจที่เห็นเมฆแห่งความคิดลอยมา แล้วลอยไปโดยไม่เข้าไปจัดการกับเมฆเหล่านั้น ทำอย่างไรใจจึงจะเงียบได้โดยไม่ต้องหนี ฝึกอยู่กับลมหายใจอย่างรู้ตัว ลมหายใจไม่เคยหนีจากเราอยู่กับเราทุกลมหายใจเข้าออกถ้าเราฝึกดูมัน รู้มันโดยไม่เข้าไปจัดการกับมันใจจะค่อยๆเบาลงค่อยๆและความฟุ้งซ่านลง เพราะสติเริ่มมีอำนาจขึ้นมา ไม่ตามใจในอารมณ์ อารมณ์ที่เกิดขึ้นเช่นโกรธดีใจเศร้าวิตกเป็นเพียงสิ่งที่มาแล้วไป ไม่มีอารมณ์ใดอยู่คงทนเราไม่ต้องไล่ให้มันหายไปไม่ต้องปรุงให้มันดีขึ้น เพียงรู้เท่าทันว่าตอนนี้โกรธตอนนี้กลัวแค่นั้นใจจะค่อยๆเป็นกลางแล้วสงบได้เอง ไม่หลงในเสียงจากภายนอก เสียงจากภายนอกไม่ว่าจะเป็นเสียงคนเสียงเครื่องจักรเสียงดนตรี หรือเสียงธรรมชาติล้วนเป็นสิ่งที่มากระทบหูเท่านั้นหากใจไม่เข้าไปให้ความหมาย ไม่เข้าไปผูกพันเสียงก็เป็นเพียงแค่เสียงไม่ได้รบกวนความสงบเลย ไม่เสพติดความเงียบ ความเงียบภายนอกอาจเป็นสิ่งที่ช่วยใจให้หยุดฟุ้งแต่ถ้าใจติดในความเงียบ ก็จะเป็นอีกกับดักหนึ่งเช่นเมื่อได้ยินเสียงรบกวนเล็กน้อยก็หงุดหงิด คับข้องใจนั่นแสดงว่าใจยังไม่เป็นอิสระเพราะใจเงียบแท้ๆไม่ได้เกิดจากความไม่มีเสียงแต่อยู่ที่การรู้จักเสียงโดยไม่เข้าไปยึด ฝึกมองโลกด้วยใจที่ว่าง คนส่วนมากมองโลกผ่านมุมมองของตนเองผ่านความคิดความเชื่อความคาดหวัง จึงทำให้ใจฟุ้งอยู่ตลอดเวลาเพราะโลกไม่เคยเป็นอย่างที่เราคาด เมื่อมองโลกด้วยใจที่ว่างด้วยใจที่ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ใจก็จะคลายใจก็จะวางและใจจะเงียบ เสียงที่ดังที่สุดบางครั้งอยู่ในใจไม่ใช่จากภายนอก แม้จะไม่มีใครพูดไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเสียงรบกวนแต่ใจกลับเต็มไปด้วยเสียงของอดีต เสียงของความเสียใจเสียงของความกลัวเสียงของความคิดที่ย้อนมาทำร้ายใจตนเองอยู่เรื่อยๆการภาวนาคือการรู้เท่าทันเสียงเหล่านั้น ไม่ต้องปิดไม่ต้องหลีก แต่เพียงแค่รู้ว่าเสียงเหล่านี้ไม่ใช่เรา ความคิดเหล่านี้เกิดแล้วดับ เมื่อรู้เท่าทันใจก็ไม่สั่นใจก็ไม่ตอบสนองโดยอัตโนมัติอีกต่อไป ใจที่เงียบจึงไม่ใช่ใจที่ไม่มีอะไรเลย แต่เป็นใจที่เข้าใจทุกสิ่งโดยไม่เป็นทุกข์กับสิ่งใด ใจที่เงียบไม่ใช่ใจที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่คือใจที่มีอะไรเกิดขึ้นก็รู้ แล้วไม่หลงตาม ภาวนาในโลกจริงนั้นไม่ใช่การตัดขาดจากโลกแต่คือการอยู่ในโลก โดยไม่หลงไปกับโลกการภาวนาที่แท้จริงจึงไม่ใช่การหาที่เงียบ เพื่อให้จิตใจสงบแต่คือการสร้างใจที่เงียบแม้จะอยู่ในที่ที่วุ่นวายที่สุด ถ้าต้องรอให้ทุกอย่างรอบตัวสงบก่อนเราถึงจะสงบได้นั่นไม่ใช่ความสงบที่แท้จริง มันคือความสงบแบบมีเงื่อนไขแต่ใจที่ฝึกดีแล้วย่อมสงบได้โดยไม่มีเงื่อนไข เปรียบเหมือนทะเลที่ลึกแม้คลื่นจะซัดอยู่ด้านบนใต้ผิวน้ำกลับนิ่งสงบ ธรรมชาติของใจก็เช่นนั้นผิวของใจอาจจะมีความคิดความรู้สึก ความฟุ้งซ่านความกังวลขึ้นลงอยู่เสมอแต่น้ำลึกภายในของใจที่ฝึกไว้ ยังคงนิ่งสงบอย่างมั่นคงไม่หวั่นไหวตามคลื่นแห่งอารมณ์เหล่านั้น การภาวนาไม่ได้หมายถึงการลบสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ แต่หมายถึงการรู้ว่ากำลังมีอะไรเกิดขึ้นแล้วไม่ปรุงแต่งไม่สร้างเรื่องไม่ขยายมันออกไป เมื่อความโกรธเกิดขึ้นรู้ว่าโกรธก็พอแล้ว เมื่อความคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นรู้ว่าคิดก็พอแล้ว เมื่อความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นรู้ว่าฟุ้งก็พอแล้ว ไม่ต้องไล่ไม่ต้องผลักไม่ต้องยึด แค่รู้แล้ววางอย่างมีเมตตาใจจึงจะเงียบลงได้จริง ใจที่เงียบย่อมมีปัญญาเพราะไม่ถูกอารมณ์บดบัง ใจที่เงียบไม่ใช่แค่สงบเฉยๆแล้ว นั่งนิ่งแต่เป็นใจที่เปิดกว้าง รับรู้อย่างเป็นกลางใจเช่นนี้แหละที่จะเห็นความจริงได้โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม ใจที่เงียบจะเห็นว่าความสุขความทุกข์ความสำเร็จความล้มเหลว เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วดับไปไม่มีอะไรที่ยึดถือได้จริง เมื่อเห็นเช่นนี้ใจก็ไม่ดิ้นใจก็ไม่หวังและไม่กลัว แม้ต้องอยู่กับความเจ็บป่วยความสูญเสียหรือความไม่แน่นอนทั้งหลาย ใจก็ยังมั่นคงเพราะเห็นว่าทุกสิ่งล้วนเป็นธรรมชาติที่แปรเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัย ใจที่ไม่ถูกดูดเข้าไปในอารมณ์ย่อมมีแสงแห่งปัญญาเกิดขึ้น เป็นแสงที่เห็นความจริงโดยไม่ต้องพูดออกมาเป็นแสงที่ทำให้ใจเข้าใจโลกโดยไม่ต้องหนีโลก ความเงียบภายในเป็นรากฐานของความเมตตา เมื่อใจเงียบลงความรู้สึกต่อตัวเองก็ดีขึ้น เราจะไม่ตัดสินตัวเองรุนแรงเหมือนเคย ไม่ด่าว่าตัวเองเมื่อล้มเหลว ไม่ดึงรั้งตัวเองไว้ด้วยอดีตที่เคยผิดพลาด ความเงียบของใจจึงไม่ใช่ความว่างเปล่าที่เย็นชาแต่คือความนิ่งที่อบอุ่น มีความเมตตามีความเข้าใจทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เพราะเมื่อเราสงบแล้ว เราจึงเห็นความทุกข์ของคนอื่นได้อย่างชัดเจน และไม่ไปซ้ำเติมแต่กลับพร้อมจะให้อภัย ใจที่เงียบไม่ใช่ใจที่ปฏิเสธโลกแต่คือใจที่วางโลกลงอย่างเบาๆ ภาวนาไม่ต้องรอให้ไม่มีสิ่งรบกวน ภาวนาไม่ต้องรอให้ไม่มีปัญหา ภาวนาคือการฝึกใจให้เห็นทุกอย่างตามที่มันเป็น ในเสียงจอแจก็มีธรรมให้เห็น ในปัญหาก็มีโอกาสแห่งการเข้าใจ ในความฟุ้งซ่านก็มีสติให้เจริญ เพียงเรากลับมาดูใจของตนเองบ่อยๆ รู้เมื่อใจไหลรู้เมื่อใจยึด แล้วปล่อยอย่างแผ่วเบาไม่ใช่ด้วยความเกลียดแต่ด้วยความเข้าใจ เมื่อภาวนาเป็นแบบนี้แล้ว ที่ไหนก็เป็นที่สงบ เมื่อใจเงียบแล้ว โลกทั้งใบก็ไม่อาจทำให้ใจเราสั่นคลอนได้อีกต่อไป ใจที่เงียบไม่ได้หมายถึงใจที่ตัดทุกสิ่งออกไป แต่คือใจที่อยู่กับทุกสิ่งอย่างไม่หวั่นไหว เพราะธรรมะไม่เคยแยกจากโลก ความจริงแท้ไม่ได้อยู่แค่ในถ้ำหรือใต้ต้นไม้ใหญ่ในป่าอันสงัดแต่แฝงอยู่ในชีวิตประจำวันที่วุ่นวาย ในเสียงรถราที่ติดขัดในปัญหาเรื่องงานเรื่องคนเรื่องครอบครัว แม้แต่ในความคิดเล็กๆที่แวบขึ้นมาขณะกำลังล้างจานหรือเดินขึ้นบันได หากมองให้ลึกทุกขณะของชีวิตล้วนเป็นสนามของการภาวนา เพียงแต่ใจเรานั้นพร้อมจะเรียนรู้หรือไม่ บางคนถามว่าจะภาวนาได้อย่างไรเมื่อโลกเต็มไปด้วยเรื่องรบกวน คำตอบคือไม่ต้องรอให้โลกหยุดวุ่นวาย แต่ให้ฝึกใจให้วางความวุ่นวายนั้น คล้ายการยืนกลางตลาดที่เต็มไปด้วยเสียงแต่ใจไม่เอาตัวไปแทรกอยู่ในเสียงเหล่านั้น ไม่ตีความไม่ต่อต้านไม่ยึดติดเพียงแค่รู้ว่าเสียงคือเสียง แล้วก็ผ่านไป การฝึกเช่นนี้ไม่ใช่การเพิกเฉยแต่คือการอยู่กับความจริงโดยไม่ทุกข์กับมัน และนั่นเองคือใจที่เงียบท่ามกลางโลก เมื่อใจเงียบจะได้ยินสิ่งที่ไม่เคยได้ยิน คือเสียงของตัวเองที่แท้จริง เสียงของจิตที่บริสุทธิ์ก่อนถูกปรุงแต่ง เสียงของความเข้าใจว่า ชีวิตไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ความคิดไม่ต้องถูกต้องเสมอ และความรู้สึกทั้งหลายล้วนมาแล้วก็ไป ในความเงียบนั้นจะมีปัญญาเกิดขึ้นว่า ไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนคนอื่นให้เข้าใจ และไม่จำเป็นต้องชนะสิ่งใดเลย เพียงเข้าใจก็วางได้ เพียงเห็นตามจริงใจก็เบา ภาวนาจึงไม่ใช่เรื่องของเวลาเฉพาะหรือสถานที่เฉพาะ แต่คือการหัดฟังเสียงของใจในทุกขณะ หัดรับรู้ความจริงในทุกอิริยาบถ และหัดปล่อยวางในทุกสถานการณ์ เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ แม้ในวันที่ฝนตกรถติดงานหนัก ใจก็ไม่เหนื่อยเกินไป แม้ในวันที่สุขก็ไม่หลงเพลิน แม้ในวันที่ทุกข์ก็ไม่ล้มลงไปตามมัน เพราะใจที่ฝึกดีแล้วไม่ใช่ใจที่ไม่มีทุกข์ แต่คือใจที่ไม่ทุกข์กับทุกข์ สิ่งที่เคยคิดว่าเป็นอุปสรรคในการภาวนาอาจกลายเป็นบทเรียนอันลึกซึ้ง เสียงเด็กที่ร้องไห้เสียงรถที่วิ่งผ่านเสียงโทรศัพท์ที่ดัง ในอดีตอาจดูเป็นสิ่งรบกวนแต่เมื่อใจมีสติเราจะเห็นว่า ทุกเสียงคือเครื่องฝึก ทุกเหตุการณ์คือครู และทุกอารมณ์คือประตูสู่ความเข้าใจธรรม ใจที่เงียบจริงๆไม่ใช่ใจที่ไม่ถูกรบกวน แต่คือใจที่ไม่ผลักไสไม่กอดรัดและไม่หลงอยู่กับสิ่งใด เมื่อไม่ต้องรอให้ที่เงียบ ใจก็เริ่มเงียบได้ เมื่อไม่ต้องคอยให้ทุกอย่างสงบใจก็สงบได้ เพราะความเงียบที่แท้ไม่ได้อยู่รอบตัว แต่อยู่ในจิตที่เห็นความจริงโดยไม่ตัดสิน และเมื่อใจเงียบพอ จะรู้ว่าการภาวนาแท้จริง คือการมีใจอ่อนโยนในท่ามกลางความแข็งกระด้างของโลก คือการมีใจเปิดกว้างในท่ามกลางสิ่งที่บีบคั้น คือการมีใจนิ่งสงบในท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงไม่สิ้นสุด นั่นแหละคือภาวนา ไม่ใช่แค่ในที่เงียบ แต่ในใจที่เงียบจึงมีธรรมแท้จริง ภาวนาไม่ใช่เรื่องของการปฏิเสธโลก แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกโดยไม่ทุกข์กับมัน เมื่อใจไม่ดิ้นรนหาความเงียบภายนอกมากเกินไป เราจะเริ่มเข้าใจว่าแท้จริงสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ไม่มีเสียง แต่คือไม่มีการยึดมั่นถือมั่นในเสียง ไม่ใช่ไม่มีเรื่องราว แต่คือไม่มีความหลงไปกับเรื่องราว นี่คือหัวใจของการภาวนา มีเสียงก็ให้มีไปแต่ใจไม่ไปเป็นเจ้าของเสียงนั้น มีความคิดก็ให้คิดไปแต่ใจไม่ไหลตามไปกับความคิดนั้น มีอารมณ์ก็ให้รับรู้แต่ไม่ปล่อยให้มันลากใจไปไกลเกินจำเป็น นั่นคือใจที่เงียบ เงียบอย่างตื่นรู้เงียบอย่างเบิกบานไม่ใช่เงียบเพราะเก็บกด ภาวนาในโลกจริงต้องไม่สร้างโลกแยกต่างหากขึ้นมา บางคนคิดว่าต้องตัดโลกตัดผู้คนตัดงานตัดครอบครัวตัดเสียงตัดสื่อ ถึงจะเข้าถึงธรรมะได้ถึงจะสงบได้ถึงจะภาวนาได้ แต่หากเราสร้างโลกแยกขึ้นมาเพื่อภาวนา ใจเราก็ยังต้องอาศัยเงื่อนไข ยังต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกอยู่เสมอ ธรรมะที่แท้ไม่จำเป็นต้องหนีจากบ้านหนีจากสังคม ธรรมะที่แท้คือการมีใจสงบท่ามกลางครอบครัวที่วุ่นวาย มีใจเงียบท่ามกลางหน้าที่ที่กดดัน มีใจรู้ตัวท่ามกลางความรู้สึกทั้งหลายที่ถาโถมเข้ามา เพราะเมื่อภาวนาอยู่ในใจแล้ว เราจะเห็นว่าทุกสถานที่ทุกเหตุการณ์ทุกเวลาล้วนเป็นที่ของธรรม การเงียบของใจไม่ใช่การหยุดรับรู้แต่คือการหยุดยึดถือ ลองสังเกตให้ดี เวลาใจเราไม่เงียบมักเกิดเพราะเรายึดอะไรบางอย่างไว้ ยึดความคิดก็ฟุ้ง ยึดอารมณ์ก็กลุ้ม ยึดความคาดหวังก็เครียด ยึดคำพูดของคนอื่นก็ทุกข์ แต่เมื่อเราคลายการยึดถือ เสียงเดิมความคิดเดิมอารมณ์เดิมยังอาจมีอยู่ แต่ใจเรากลับไม่สะเทือนใจวางเฉยใจเข้าใจใจรู้เท่าทัน นี่คือความเงียบที่ไม่ได้เกิดจากการไม่มี แต่เกิดจากการไม่เอาและไม่เป็นกับสิ่งทั้งหลาย จิตที่เงียบย่อมมีแสงแห่งธรรมส่องอยู่เงียบๆในตัวเอง ไม่ต้องพยายามเข้าใจธรรม ไม่ต้องเร่งให้เกิดปัญญา เพียงฝึกเงียบใจด้วยการรู้สึกตัวซ้ำแล้วซ้ำอีก สติที่สม่ำเสมอจะทำให้ใจค่อยๆสงบ ความสงบจะเปิดทางให้ใจค่อยๆมองเห็น การมองเห็นจะนำไปสู่ความเข้าใจ และความเข้าใจจะทำให้วางได้อย่างแท้จริง ธรรมะจึงไม่ใช่สิ่งลี้ลับไม่ใช่ความรู้ชั้นสูง แต่คือความเรียบง่ายของใจที่เงียบพอจะฟังความจริงที่ปรากฏในแต่ละขณะ เราฝึกเงียบภายนอกเพื่อให้มีโอกาสเห็นความฟุ้งภายใน แต่สุดท้ายแล้วเราต้องฝึกเงียบภายในจึงจะเห็นธรรม ใจที่เงียบคือใจที่รู้ทันแต่ละขณะโดยไม่ปรุงแต่ง คือใจที่พร้อมรับความเปลี่ยนแปลงโดยไม่ต่อต้าน คือใจที่อยู่กับทุกสถานการณ์โดยไม่ล้มลง แม้จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นเป็นร้อยพัน แต่ใจยังคงเงียบและตื่นรู้อยู่เสมอ ภาวนาเช่นนี้ไม่ต้องรอที่วัด ไม่ต้องรอฤดูเข้าพรรษาไม่ต้องรอวันว่าง แต่เริ่มได้ที่นี่ เดี๋ยวนี้ ในจังหวะลมหายใจ ในเสียงรอบตัว ในอารมณ์ที่กำลังเกิด ในความคิดที่กำลังเคลื่อน เมื่อเงียบลง จะเห็นว่าธรรมะอยู่ตรงนี้เสมอ ไม่เคยห่างไปไหนเลย